อีกหนึ่งหนทางที่จะช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส Covid-19 ได้ ก็คือการคัดกรองคนป่วย คนกลุ่มเสี่ยงออกจากกลุ่มคนไม่ป่วยให้ได้มากที่สุด และรวดเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ และเทคโนโลยีที่จะมาช่วยคัดกรองคนป่วยและคนไม่ป่วยออกจากกันได้ไวก็คือ แบบประเมินความเสี่ยงในรูปแบบออนไลน์อย่างแอปพลิเคชันฟอร์ม หากบริษัทของคุณกำลังจะจัดงานประชุม จัดสัมมนาต่างๆ ที่จะต้องมีบุคคลทั่วไปเดินทางมาที่บริษัท อาจจำเป็นจะต้องคัดกรองบุคคลเหล่านั้นด้วย COVID Self Screening App เพื่อทำการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงในการแพร่ระบาดนั่นเองนะคะ และเมื่อเวลาที่มีบุคคลภายนอกเดินทางเข้ามาภายในบริษัทของเรานะคะ เราสามารถที่จะให้เขาเนี่ยสแกน QR code หรือว่าคลิกลิงก์ URL นะคะ ที่เรามีการทำแบบประเมินเตรียมไว้ให้เนี่ยสำหรับคัดกรองผู้ป่วยก่อนที่จะเข้าห้องประชุมร่วมกันกับเรานะคะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ ทางลูกค้าหรือว่าบุคคลภายนอกเองเนี่ยสามารถทำผ่านมือถือนะคะ หรือว่าในส่วนของ iPad ได้ทันทีอีกด้วย ตัวข้อมูลแบบฟอร์มก็จะมีคำถามสำหรับสอบถามชื่อนะคะ ที่อยู่เบอร์โทรติดต่ออีเมลต่างๆสำหรับ contact ทางลูกค้าไปเผื่อว่าใครมีอาการคล้ายหรือว่ากลุ่มเสี่ยงสำหรับการติดเชื้อไวรัส Covid-19 นี้นะคะ แล้วก็จะมีคำถามสำหรับคัดกรองผู้ป่วยหรือว่ากลุ่มเสี่ยงนะคะ ว่าเขาเนี่ยไปเดินทางไปที่สุ่มเสี่ยงมาหรือเปล่านะคะ ไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดมาไหม มีอุณหภูมิเกิน 37.5 ไหม หรือว่ามีอาการอะไรที่คล้ายว่าจะเป็น Covid-19 หรือเปล่า รวมไปถึงสามารถแนบหลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะ เข้ามาในแบบประเมินตรงนี้ได้อีกด้วย ก็จะสะดวกทั้งภายนอกนะคะ ที่เขาสามารถคีย์ข้อมูลต่างๆเนี่ยผ่านบนมือถือ แล้วก็อัปเดตในส่วนของหลักฐานการฉีดวัคซีนเนี่ยเข้ามาในมือถือได้ทันทีอีกด้วย ไม่ต้องมานั่งกรอกกระดาษด้วยนะคะ ส่วนภายในเองเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ที่มีลูกค้าหรือว่าบุคคลภายนอกเนี่ยกรอกข้อมูลเข้ามาผ่านแอปพลิเคชัน Covid-19 Self Screening นะคะ บน kintone เนี่ยได้อีกด้วยนะคะ อยากจะดูข้อมูล record ของลูกค้าแต่ละรายก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้เลยว่าลูกค้ารายนี้มีอาการผิดปกติไหม หรือว่าคล้ายว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่า หรือว่าจะตรวจสอบในส่วนของหลักฐานการฉีดวัคซีนก็เข้ามาตรวจสอบในแอปพลิเคชันนี้ได้นะคะ จะดูในส่วนของ report ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ summary ข้อมูลเนี่ยออกมาได้แบบ real time อีกด้วยนะคะ ในส่วนของ report นะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบ report เนี่ยได้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นกราฟแท่งกราฟเส้นกราฟวงกลมต่างๆนะคะ หรือว่าในส่วนของ pivot table ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับแอปพลิเคชัน COVID-19 Self Screening นะคะ ที่เราสามารถดู report สำหรับคัดแยกบุคคลนะคะ ตาม status ที่เขามีอาการต่างๆนะคะ มีไข้หรือเปล่า ปวดหัว ปวดศีรษะ มีอาการไอหรือเปล่า เราก็สามารถที่จะดูข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็น real time ได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้เองอาจจะมีการคัดกรองว่าลูกค้าแต่ละรายที่เข้ามาเนี่ยมีอาการหรือว่ามีอุณหภูมิเกินที่เรากำหนดไว้ไหม เกิน 37.3 หรือ 37.5 หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมีการ คัดกรองแต่ละรายบุคคลนะคะว่าใครมีอาการอะไรที่แทรกซ้อนหรือว่ามีอาการอะไรที่คล้ายจะเป็นโควิด -19 บ้าง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะเราก็สามารถนำไป analyze ต่อได้อีกด้วยนะคะ